เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม Router ตอนนี้กันใน Minecraft กันนะครับผมนะนี่จะมาทำอะไรนี่กูจะมาฆ่ามังกรกันนั่นเองแรกขอไอ้นี่ก่อนก็แล้วกันลูกธนูกูหายไปไหนหมดวะเนี่ยโคตรงงเจ๊เท่
แบ่งได้ไหม
แบ่งอะไรได้ลูกธนูผมมีเยอะเอาไปเลยเนี่ยชุดหนึ่งอุปกรณ์ไปให้พร้อมนะฮะใช้บล็อกดินตรงนี้นะฮะ
อยากได้มา โอ้ยบล็อกดินผมมีประโยชน์แล้ว
เย่อาหารหลายอย่างเลยนะเนี่ยเอามึงนอนไอ้ตัดมึงจะนอนทำเหี้ยอะไรเฮ้ยเอาของจากมันไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหยื้อมือไม่ถึงมึงเจอกูไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บพี่ทำไมพี่เจาะรูแบบนี้รู้ได้ไงว่าผมจะทำแบบนี้
ไม่ผมเคยเจาะ
ขนมปังโคตรเยอะนะครับเป็น Eye of Ender 12 ก้อนนะครับ เอาไปด้านนี้เหรอโอ้เราต้องข้ามน้ำไปนี่เนี่ยพี่เดี๋ยวข้ามเรือมานั่งตึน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 ภูเขาซะงั้น สละเรือทิ้งเรือแม่งเลยไปแล้วกูเฮ้ยพี่ skyblock โคตรเท่เฮ้ยระหว่างโอ้ยเฮ้ย skyblock โคตรเท่แบบกลางน้ำเลยอะเฮ้ยกระต่ายดำ
โอ้ยเหยียดเหยียดไอ้กระต่ายดำมะ
เฮ้ยอรุณกรรม
ไม่ผมฆ่าแค่ตัวสีดำไงสีอื่นผมไม่ฆ่าไง
โอ้โหโคตรเหยียดเลยเฮ้ยเจอซากประตู Nether ของเหี้ยอะไรให้กู เกลือชีพหายโยนอีกครั้ง ไปทางนั้นเนาะ หายเลยไอสัตว์แตกเลยกูอันตรายเนี่ยไปอมน้ำแข็งเนี่ยไม่มีเกิบหนังซะด้วยกูเดินตามก้นผมมาดีๆนะพี่ดูให้ว่าพื้นตรงไหนมันอันตรายตรงนี้อันตราย เอาชิปละ
ผมจม
กูเพิ่งบอกเฮ้ยไม่เดินตามก้นมาล่ะโอ้ my god เฮออกมาได้แล้วใช่ไหมเจอหมู่บ้านแล้วนี่แน่ๆเดี๋ยวขอลงไปถึงหมู่บ้านก่อนโดนนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหน ยังไปอีกเหรอ หรือว่าไม่ใช่หมู่บ้านนี้
โอ้ย
แตกอีกแล้ว โอเลมมึงช่วยหมู่บ้านหน่อยดิไอ้เหี้ยนี่มันจะแห้งแบบทั้งบ้านแล้วเนี่ยมันนอนตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมยังมานอนตรงนี้เอง นอนนอนนอนเหี้ย monster ที่อ้าย creeper ไอ้สัสตรงนี้นะฮะ มันไปทางนู้นแปลว่ามันต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันกลับย้อนกลับทางเดิมไปพี่ลงไปเอาไอ้เหี้ยมันเป็นแบบรอยแบบนี้นี่หว่ากูต้องลงน้ำอยู่ดีไอ้สัตว์กวนตีน เฮ้ยลงมาตรงชี่พอดีเลย ไปเราจะวาง Eye of Ender นะฮะ วางไปวางไป yes ไปเลย อุ้ยเชี่ยเกือบกูหล่นไอ้สัส Ender กูไม่ใช้แม่งแล้วเอาโยนทิ้งเสามันให้หมดก่อนนะฮะต่อขึ้นไปนะฮะ
ลุมผมวะมันลุมผมวะไอ้เปรตเนี่ย
พี่ไปมองหน้ามันไงพี่ เหยียบขี้ฟันมังกรทำไมพี่ไอ้นี่มันทะลุเกาะได้นะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ผมยังไม่เห็นที่ฟังเลย
โอ้ขี้ฟันอยู่บนหัวพี่นะรู้ไหม มังกรแม่งกวนตีนนั่นเนี่ย โอ้กวนตีนจัดจะให้กูต่อขึ้นไปได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยจะมาผลักกูทำควยอะไรไอ้ขี้ฟันมึงก็ลำบากแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่ามาชนกูดิ
ไหนว่าผมยังไม่เจอศพผมเลยเนี่ย
โอ้โห ผมจะยิงไอ้นี่ให้ยิงไปโอเคหายสองไปยิงไปเดี๋ยวไปดู
ศพผมอยู่ไหนวะ
พี่ไม่เจอผมจริงดิเฮ้ยฮัลโหลศพอยู่ตรงนี้อะ What the fuck เหยียบขี้ฟันมังกรเนาะพี่ไปเหยียบขี้ฟันมังกรมันหรือเปล่า เชี่ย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  โอ้ดู MLG ครับโอ้โหกูตกมาสักไกลเลยยัดเข้พวกเชี่ยเปรตนั่น ไอสัตว์เอ้ยมึงจะเตะกูตกทำไมเนี่ยเสียเวลากูไหมเนี่ย
เชี่ยผมโดนมังกรกัดเมื่อกี้โคตรแรงเลย
ไอ้นี่ของมังกรน่าจะหมดแล้วนะโอ้โหไอ้เหี้ยลงรูนี้พอดีกูละอย่างโหดเลยยัดเข้ได้เวลาตีกับมังกรละ โอ้ยโดนขี้ฟันโดนขี้ฟันโอ้ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยจากข้างหลังก็ได้ โอ้ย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 เฮ้ย Enderman ลุมตี มังกร <laughs> แล้วก็ตายเองตีหางมันมันได้ตีเข้าโอ้ very good Enderman ลุมตีมังกรเชี่ยเชี่ยเชี่ยเผลอมองหน้ามันเฮ้ยจอดแล้วมันลงจอดแล้วตี โอ้โห โอ้ขี้ฟันขี้ฟันขี้ฟันมึงจอดแล้วมึงจอดมึงก็โดนกูตีไปจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้ว เย้ชนะชิวจัดเอ้ยขี้ฟันไอ้เหี้ยกระจอกว่ะอะไรวะเอาเลยครับสำหรับตอนนี้เราก็สู้กับบอสมังกรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะไประเบิดบ้านที่บ้านเรานะฮะเฮ้ยไอ้เหี้ย ยังโหดแบบนี้ผมเอาด้วยไม่ได้แล้วน้อยหน้าไม่ได้เฮ้ยเผาแม่งหมดเลยใช่บ้านกูไอ้สัตว์เอาฝนตกโอ้ my god เฮ้ยดวงดีนะเนี่ยหมู่บ้านนี้โอ้โหรอดพ้นจากอุทกภัยเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะซอมบี้มันเรียงคิวมากิน NPC ตัวนั้นน่ะนี่ระเบิดคอลอสซอล
โอ้โหใหญ่
จะทำลายหมู่บ้านนี้ทิ้งซะ ระเบิดนานด้วยเฮ้ยตูม โอ้ปิวโคตรไกลพี่ผมปิวโคตรไกลเฮ้ย โอ้กระตุก
มันเบาอย่างเงี้ย
เป่าอะไรพี่ดูดิหายทั้งเกาะเจ็ดเคตูมโอ้ยเชี่ยเหลือหลังคาไว้ให้ทำไมเอาหายแล้วจะกลับไปบ้านเกิดแล้วก่อนวาร์ปมาบ้านเกิดเราแล้วพารีวิวบ้านเกิดก่อนประมาณนี้ช่างน่าคิดถึงซะเหลือเกินเชี่ยไอ้ลูกเลยว่าแบบนี้มันจะไม่พังแบบพินาศเหรอโอ้โหโคตรแหลกกระตุก
มันแรงได้แค่นี้เหรอ
ไม่คือมันยังค้างอยู่พี่มันกระตุกอยู่โหกระตุกจัดยังระเบิดไม่เสร็จอีกโอ้โหกระตุกไอ้เหี้ยกูกระตุก
มันไม่มีแบบแรงกว่านี้
ภูเขาไปรูเลย
อุ้ยบ้านแสนสุขของฉัน
จากบ้านนี้ก่อนเอาแล้วลูกเดียวพอพี่เดี๋ยวมันกระตุกเกินรับไม่ได้แค่ลูกเดียวก็กระตุกเกือบตายแล้ว
ผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มันยังค้างอยู่พี่
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหหายไปเฮ้ยเหลือแค่ประตู
ไม่ ไม่
Nether พี่
เฮ้ยตัวเอ็นชาร์จตัวเอ็นชาร์จ
เอ้ยตัว enchant ทนระเบิดได้เฮ้ยโอ้โหมัน
โอ้โหสะเก็ดมันมาถึงแถวนี้เลยว่ะ
<laughs> มันโดนด้วยเฮ้ยเอาพี่จุดจุดจุด โอ้โหออกมาออกมาเราจะต้องออกห่างระเบิดนิดหน่อยตูม หายครึ่งหมู
มีเซนเตอร์หายไปครึ่งนึงเลย
กูกระตุกจัดอ๋อทำไมเห็นบ้านอันเก่าอ๋อเอาเฮีย
<laughs>
บัก
เปิดปลิว
บักเฮียแล้วเนี่ยจะไป Nether ไประเบิดไอ้เฮียนั่นปราสาทเฮียนั่น
เฮ้ยลาวาจากไหนวะ
เจอไอ้สัสกูมาระเบิดบ้านมึงแล้วไปเลย อุ้ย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  เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไฟอย่าเฮ้ยไฟอย่าติดกูดิเฮ้ยกูมองไม่เห็นหมดแล้วเหรอยังไม่หมดเฮ้ยครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับเราพอใจกับการอยู่แล้วเราเล่นมันถึง100วันโอ้โหซีรีส์นี้เรียกว่าเป็นซีรีส์100วันเลยก็ว่าได้แต่ในที่สุดเราก็ทำการทลายหมู่บ้านนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่สุดยอดมาก พังทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอะไรที่ระเบิดนี่มันสุดยอดจริงๆกูรู้สึกถึงว่าระเบิดว่ามันโหดจริงๆคลิปไปเลยทางนั้น